สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผม วันนี้ก็มาจัดข้อเหวี่ยงซิ่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงมิโอ3มิลไม่ห่วงนะครับผมนี่ครับ เชื่อมล่างล้วงบนนะครับผม เหล็กอย่างดีครับลวดเชื่อมอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก้านเดิม3มิลนะครับผมตัวนี้ก็กำลังทำอีกนะครับ อีกหนึ่งข้างยังไม่เสร็จนะครับ งานข้อซิ่งสนใจส่งมาได้นะครับผมตั้งศูนย์ให้ดูก่อนส่งทุกตัว เน้นให้ทุกตัวนะครับให้ชัวร์ทุกข้าง ข้อเดิมข้อซิ่งข้อสร้างข้อแขนโตต่อซ้ายต่อขวาต่อหน้าต่อหลังต่อปลายต่อโคนรับหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็พามาดู ต่อซ้ายนะครับ ต่อซ้ายนะครับ จัดให้จริงๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับที่ว่า ข้อตัวนี้ครับลูกค้าบอกมันแรงครับวิ่งจะข้าม190บวกแล้วนะครับ66ชัก7คาบูนะครับผม ก็ไม่ใช่หัวฉีดนะ ลูกค้าบอกกำลังแรงเลยพี่ไล่ไปไล่มาขาดซ้ายนะครับผม ก็ข้อลูกค้าเป็นข้อเดิมเอามาทำนะครับผม นี่ นะครับ ทำไป2 ปีเองนะครับเพิ่งขาดนะครับผม ก็อันนี้ต่อให้แล้ว นะครับผมงานต่อข้อยืดข้อนะครับ เจียคงเจียแคมรับหมดเลยนะครับผมตรงนี้ก็เจียแคมนะครับผม มีทั้งเอามาก๊อปแล้วก็ทั้งเจีย ขึ้นมือนะครับผมรับหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดข้อนะครับ ชัก7นะครับผมนี่ อันนี้แบบซื้อขาดชัก7ก้านโมโนนะครับผม นี่จัดให้ระยะเดิมใส่แข้งเดิมได้ครับลูกปืนคลิกนะครับผม นี่ครับเหลาก้านให้ด้วยนะครับผม ระยะเดิมไม่ต้องไปโมแข้งเลย นะครับก้านโมโนนะครับผมพูดแล้วจะหาว่าโมครับ DT 125นะครับนี่ครับ 2N4 นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็มาทำทั้งชุดเลยเสื้อข้อฝาเลยนะครับผม ก็งานเสื้อข้อฝานะครับสนใจก็ส่งมาทำได้นะครับ รับทุกชนิดเลยนะครับผมอะไหล่ซิ่งซ่อมบำรุงนะครับ ทั้งเดิมทั้งโมทั้งแต่งนะครับ รับหมดครบวงจรนะครับผม ตีบ่าแข้งนะครับก็ส่งมาได้นะครับผมตัวนี้ก็รอกลับ3ตัวเลย59ชัก3 66ชัก7แล้วก็ซ่อมบำรุงนะครับผม พ่นใส่น้ำก็ถ้ารีบรอกลับได้เลยครับผม ถ้าไม่รีบก็กลับบ้านไปรอก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะโทรตามครับ ก้านฟอสนะครับผมก้านฟอส อันนี้ก็67ชักเดิมฮิตมากนะครับผม สั่งได้ครับมีเป็นคันรถครับผม ทำให้ทุกวันครับงานอะไรนะครับผม วันนี้ล้วงห่วงอยู่ครับเหล็กแข็งครับผมกินได้ทีละ2จุดนะครับ เงาแวบเลยครับผมนี่ครับยังไม่เสร็จนะครับ